สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้นะคะจะมารีวิว cleansing oil ให้ชมกันค่ะ เดี๋ยวจะได้เจอกันหน้าสดอีกแล้วนะคะสำหรับเจ้าแม่แห่งวงการ cleansing oil ถ้าพูดถึงแบรนด์ที่เขามี cleansing oil ให้เลือกเยอะมาก และมีการพัฒนาในเรื่อง cleansing oil มาอย่างต่อเนื่องนะคะ เราต้องยกให้กับแบรนด์นี้เลยนั่นก็คือ SHU UEMURA นั่นเองนะคะ ถ้าทรายจำไม่ผิดปัจจุบันเนี่ยมีให้เลือก หก สูตรแล้วนะคะ ก็แบ่งตามปัญหาผิวต่างๆสำหรับทรายเองเนี่ยส่วนตัวก็เป็นแฟน cleansing oil ของ SHU อยู่แล้ว สูตรที่ทรายใช้ประจำจะเป็นสูตร Autumn Egg ขวดสีน้ำตาลนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่จะมารีวิวให้ชมกันก็คือจะมาอัปเดตสูตรใหม่ล่าสุดของเขานะคะ นั่นก็คือขวดสีเขียวแบบนี้ค่ะ ชื่อสูตรว่า SHU UEMURA Skin Purifier Anti-Oxi Plus Pollutant and Dullness Clarifying Cleansing Oil นะคะ ชื่อสูตรยาวมากนะคะ แต่หลายคนบอกว่าขวดมันดูคุ้นเคยอย่างไรไม่รู้สีเขียวแบบนี้ใช่แล้วนะคะ เขาไม่ใช่สูตรใหม่กริ้งที่เพิ่งออกมานะคะ แต่ว่าเขาพัฒนามาจากสูตรเดิม Anti Oxy สีเขียวเนี่ยแหละค่ะ แต่เขาเพิ่มความ plus เข้ามานะคะ ก็คือเน้นในเรื่องของเป็น pollutant and dullness เข้ามาก็คือเรื่องของการทำความสะอาดผิวจากมลภาวะแล้วก็ช่วยลดเรื่องความหมองคล้ำค่ะ มาว่ากันด้วยเรื่องมลภาวะนิดนึงนะคะ ฟังดูเป็นสาวรักโลกขึ้นมาเลยนะคะ คือปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นทั้งสกินแคร์แล้วก็เครื่องสำอางเนี่ยเคลมตัวเองในการเป็น anti pollutant กันมากขึ้นนะคะ ก็คือช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะนั่นเอง เพราะเราก็คงตระหนักกันได้แล้วล่ะว่าอากาศทุกวันนี้มันไม่โอเค หายใจเข้าไปแล้วไม่ได้รู้สึกแบบเฮ้ยสบายชุ่มปอดนะคะ ยิ่งใครอยู่ในเมืองใหญ่จะรู้สึกเลยว่าแบบฝุ่นควันมลพิษมันเยอะขึ้นมากๆนะคะบ้านเราน่าจะมาตระหนักกันได้ค่อนข้างมากช่วงที่แบบเชียงใหม่เชียงรายเกิดไฟไหม้ป่าค่ะ ที่มีหมอกควันปกคลุมทั้งเมืองเลยนะคะ จะได้ยินคำนี้ในข่าวเรื่อยๆ ก็คือคำว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะคำนี้คืออะไรนะคะ เจ้า พี เอ็ม เนี่ยย่อมาจาก particulate matter นะคะ ก็คือสารแขวนลอยเล็กๆในอากาศนะคะ ส่วน สองจุดห้า ก็คือขนาดเขาวัดเป็นหน่วยไมครอนนะคะ เอาว่า หนึ่ง ไมครอนเนี่ยก็คือการเอา หนึ่ง มิลลิเมตรมาซอยย่อยเป็นพันส่วน มันคือ หนึ่ง ในพันส่วนของมิลลิเมตร แปลว่ามันคืออนุภาคที่แบบเล็กมากนะคะ ซึ่งมันจะเป็นอนุภาคอะไรก็ได้ มันจะเป็นฝุ่นควันที่เกิดจากการเผาไหม้หรือว่าเป็นพวกโลหะหนักต่างๆนะคะ นั่นหมายความว่ามันเป็นพิษต่อร่างกายเรานะคะ เทียบขนาดง่ายๆก็คือรูขุมขนหรือว่าเส้นขนของเราเนี่ยค่ะ ขนาดจะอยู่ที่ประมาณแบบ ห้าสิบหกสิบ ไมครอนนะคะ แล้วคิดดูว่าถ้าสิ่งที่ลอยอยู่ในอากาศมันแค่ สองจุดห้า มันเล็กกว่ารูขุมขนเรามากขนาดนั้น ถ้าแบบลมพัดมาฟิวปิวมา แน่นอนว่ามันเข้าไปแทรกอยู่ตามรูขุมขนเราได้นะคะจากหลายๆการวิจัยนะคะ ก็จะพบว่ามลภาวะในอากาศเนี่ยนอกจากจะทำอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจของเราแล้วนะคะ ยังส่งผลต่อผิวของเราอีกด้วย เนื่องจากว่าขนาดของเขาเนี่ย สองจุดห้า ไมครอนที่มันเล็กมากๆอะค่ะ ปลิวมาฟิวก็คือเข้ารูขุมขนของเราไปได้เลยนะคะ จะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะทำให้โครงสร้างของผิวเราอ่อนแอลงนะคะ เมื่อผิวอ่อนแอลงมันก็จะเกิดการระคายเคืองง่ายเกิดการอักเสบได้ง่ายบางคนก็จะออกมาในรูปแบบของการเป็นสิวนะคะ แล้วความเครียดของผิวเนี่ยแหละค่ะจะทำให้ผิวของเราร่วงโรยได้ไวนะคะทำให้เกิดปัญหาริ้วรอยต่างๆตามมา รวมถึงทำให้ผิวดูหมองคล้ำไม่สดใสแล้วบางคนจะเกิดเป็นปัญหาผิวซีดเหลืองได้ด้วยค่ะ จากทั้งหมดที่ร่ายยาวมานะคะ จึงเป็นที่มาของ Cleansing Oil สูตร Anti Oxi Plus สูตรนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาจะช่วยในเรื่องการทำความสะอาดผิวเราอย่างสะอาดหมดจด และช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะ ด้วยส่วนผสมที่เขาดึงมาเป็นตัวชูโรง สาม อย่างนะคะ เป็นสารสกัดจากพืชธรรมชาติทั้งหมดเลย จากสูตรเดิมมีอยู่แล้วสองอันนี้ add เพิ่มมาอีกหนึ่งนะคะ สิ่งที่มีอยู่แล้วเดิมก็คืออย่างแรกเนี่ยสารสกัดจากชาเขียว อันนี้คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยมนะคะ ตัวที่สองเนี่ยก็คือตัวสารสกัดจากมะรุมหรือว่าโมริงกานะคะ ตัวนี้จะเป็นพืชที่ได้ชื่อว่ามีพลังในการชำระล้างขั้นเทพนะคะ เขาจะไปจับกับประจุของสารมลภาวะต่างๆ แล้วก็ดึงออกไปจากผิวเรา จึงทำให้ผิวของเราเนี่ยสะอาดหมดจดนะคะ และตัวสุดท้ายที่ add เพิ่มเข้ามาก็คือตัวสารสกัดจากมะละกอ อันนี้แสดงว่าคนไทยคุ้นนะคะ เราชอบเอามะละกอดิบมาหมักกับเนื้อทำให้เนื้อนุ่มลง เพราะว่ามะละกอเนี่ยมีปาเปอีนนะคะที่ทำหน้าที่ย่อยเอนไซม์โปรตีนนั่นเอง ดังนั้นสารสกัดจากมะละกอจึงเป็นสารที่ช่วยในเรื่องการผลัดเซลล์ผิวจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพและก็อ่อนโยนต่อผิวเราค่ะ และความดีงามอีกหนึ่งอย่างก็คือ cleansing oil สูตรนี้ไม่มี mineral oil นะจ๊ะ แต่ว่าสูตรเดิมที่ใส่ใช้ Ultra Egg ก็ไม่มี mineral oil เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวแรกของเขาที่แบบดึงว่าตัวนี้ชูโรงด้วยการที่เขาไม่มี mineral oil ใครกังวลเรื่องนี้สามารถลองสูตรนี้ได้ค่ะ ได้ทราบคุณสมบัติไปแล้วทีนี้มาดูเรื่องของผลลัพธ์การใช้กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวไซจะใช้ cleansing oil ตัวนี้ clean makeup ให้ชมกัน แต่รู้สึกว่า makeup ตอนนี้มันบางเบามากเลยอะถ้าเราจะ test cleansing oil เราควรจะหน้าแน่นกว่านี้ไหมงั้นเดี๋ยวขอเติมหน้าหน่อยนะคะ แล้วจะมาล้างโชว์ให้ชมกันสดๆค่ะ เติมคนเดียวไม่มัน เรามีคนมาช่วยเติมกองไม่ใช่กองไหม
แก้เขินแก้เขิน
เอามา แต่งอะไรก็ได้อะ
ได้แก้เขินแล
<laughs> ก็ดีใจเกิน
้ว
กล้องอยู่นู่น
ตื่นเต้นอย่าไปเกิ
<laughs> อ่ะ มา
น
แม่จัดเลยอะไรก็ได้
มานี่ เปิดมามานี่มานี่
<laughs> อะไรอ่ะ
มานี่แกล้งเขานะแกล้งเขานะ นี่นี่นี่ นี่ อืม
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เช็ดนะ
โอ้ยสะใจเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแก่กว่านี้เขาไม่ให้แต่ง เอาแต่ตอนนี้
แม่บอกว่าพี่ไฝพูดมาก
อ่า อืม
ชอบชอบชอบ เออดูสนุกดูสนุกอ่ะเออ โอ้โห
ไปตัดตา
โอ้โหแม่อะไรดังไปด้วย
เอา
ป้าป้าเวลาปัดปั๊บช้อนจากข้างล่างขึ้นข้างบนปะ
อุ้ยแมวขนตาเสียวเดี๋ยวมันโดนลูกตา
เอออ่านี่ไม่ไม่เสียวอ่ะไม่โดนไม่โดน
เอาเฉพาะโดนขนตา
เออเออเออใช่เออเก่งโดนขอบตาล่าง เออเออ เฮ้ยพ่อปัดขนตาให้ว่ะ
ก็ต้องเปลือกตา
แล้วก็ข้างล่างข้างล่างทั้งหมดก็ทำ
ก็ต้องเปลือกตาล่าง
ทำให้ตาโตขึ้นอะไรเงี้ย
ไม่แต่แต่เขาไม่เขียน
เออ เขียนแล้วเอาหูขายหางยาวด้วยโอ้โห
อ่ะ
ดูสนุกว่ะ
เดี๋ยวชักมัน
เนี่ยแหละผู้หญิงแต่งหน้ามันก็ทำให้ดูสวยขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้รู้สึกสวยมาก นี่คือ
โอ้ยสะใจไหม โอ้ยสมน้ำหน้า นานๆที สะใจไหมครับพี่โน
หน้าตอนนี้ร้ายกาจมากจริงๆนะคะ กับผลงานการแต่งหน้าในสไตล์ abstract ค่ะ มาล้างหน้ากันนะคะ จะได้ test ว่า SHU UEMURA Cleansing Oil สูตร Anti Oxi Plus เนี่ยจะเอาออกไหม เพราะว่าทุกอย่างบนหน้าตอนนี้คือผลิตภัณฑ์แบบกันน้ำด้วยนะคะ วิธีการใช้เราก็จะปั๊ม oil เนี่ยใส่มือ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่า oil จะต้องใช้กับมือแห้งแล้วก็บนหน้าที่แห้งแบบนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับ oil สูตรใหม่อันเนี้ยค่ะ เขาบอกว่าสามารถใช้บนมือที่แบบเปียกหมาดๆได้ด้วยนะ แต่ว่าส่วนตัวไซก็ถนัดใช้แบบมือแห้งอยู่แล้วค่ะ ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะคะ เราก็จะลงแบบมือแห้งกัน แต่ก่อนจะใช้ไซขอ test กลิ่นก่อนนิดนึงนะคะ เฮ้ยกลิ่นดีงามมากอะเป็นกลิ่นแบบพืชธรรมชาติให้ความรู้สึกแบบ fresh ตอนแรกมันจะได้กลิ่นแบบสไตล์ citrus citrus หน่อยอะค่ะ เขาบอกว่าอันนี้มีส่วนผสมของกลิ่นส้มนะคะ แล้วก็พอดมไปสักพักมันจะได้กลิ่นแบบหอมสไตล์ดอกไม้ ซึ่งตัวนี้มันจะมีกลิ่นพวกลาเวนเดอร์ที่ทำให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายไปด้วยอะค่ะ คือถ้าใครชอบกลิ่นในสไตล์ที่แบบให้ความรู้สึกเหมือนอารมณ์สปาอะไรอย่างเงี้ย คือสูตรเนี้ยอยากให้ไปลอง test กลิ่นกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งวิธีการใช้ก็ เราจะปั๊มใส่มือเรานะคะสี่ปั๊มด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ จากนั้นก็กระจายตัว oil ให้ทั่วสองฝ่ามือนะคะ แล้วเราก็ทำการนวดลงบนใบหน้าเรา ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าสามารถทำความสะอาดพวก มาสคาร่าที่กันน้ำได้ด้วย อันนี้ป๊าก็ทำการปัดมาสคาร่ากันน้ำให้แล้วนะคะ เดี๋ยวไซจะมา clean ให้ดู แต่ตอนแรกเราขอ clean พื้นที่กว้างๆก่อนก็คือบริเวณแก้มนะคะ เฮ้ยนี่แค่ลูบเบาๆ หลุดแล้วนะจ๊ะ น่าจะได้เริ่มดูเป็นผู้เป็นคนกันมากขึ้น อายไลเนอร์นี้ กันน้ำมากๆนะคะสำหรับรอบดวงตาใช้ oil ได้ไหมใช้ได้นะคะ แต่ไซแนะนำว่าก็หยดลงสำลีก็จะทำให้แบบเช็ดได้ง่ายขึ้นมากกว่าการที่เราเอามือไปนวด เดี๋ยวไซค่อยลงสำลีเช็ด ตอนนี้ขอนวดผิวบริเวณกว้างๆก่อนนะคะ อือหือ ตกใจกับหน้าตัวเองมากอะ <laughs> เช็ด oil นะคะ ให้ระวังเรื่องเข้าตานิดนึงนะคะ มันจะรู้สึกแบบแสบตานิดๆได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบหุ้ยแสบจนทรมานขนาดนั้นอะแต่ว่าก็ต้องระวังกันหน่อยละกัน เผื่อบางคนใครที่แบบตา sensitive ค่อนข้างง่ายนะคะ แต่ส่วนตัวใส่ก็แค่แบบ แสบเบาๆถ้ามันเข้าตา แต่ว่าเราก็พยายามเช็ดแบบไม่ให้โดนตาเต็มๆ อันนี้มาสคาร่ากันน้ำนี่ออกนะจ๊ะ ซึ่งสูตรนี้ความพิเศษอีกอย่างของเขาที่เขาเคลมมานะคะ ก็คือว่าคนที่ต่อขนตามาค่ะ จะไม่สามารถใช้ oil ได้เพราะ oil ปกติเนี่ย มันจะไปทำละลายตัวกาวที่ต่อขนตาใช่ไหมแต่เขาบอกว่าตัวนี้นะคะ สามารถเช็ดมาสคาร่าออกได้แต่ว่าไม่ไปทำละลายตัวกาวสำหรับคนที่ต่อขนตาค่ะ แต่ว่าไซไม่ได้ต่อไซก็ test ให้ไม่ได้เนาะว่ามันทำได้แค่ไหนนะคะ ถ้าใครใช้ก็แบบมาเล่าให้ฟังกันนิดนึงว่าแบบเฮ้ยต่อขนตานวด oil ตัวนี้แล้วโอเคไหมนะคะ เมื่อนวด oil จนทั่วหน้าดีแล้วนะคะ เราก็จะวักน้ำขึ้นมาใส่มือเราแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาน้ำนะคะลูบลงไปบน oil นะคะ น้ำจะเปลี่ยนให้ตัว oil อะค่ะ กลายเป็นน้ำนมเห็นไหมคะ จะเป็นเนื้อสีขาวๆแบบนี้นะคะ ถ้าเทียบกับสูตร All Time เอ ที่ใส่ใช้อยู่นะคะ ใส่ว่าสูตรเนี้ยเนื้อ oil มันดูแบบลื่นกว่า ใครที่แบบกังวลว่าเนื้อมันหนืดไปลูบแล้วไม่ชินคนผิวมันผิวผสมอะไรเงี้ย ลองสูตรนี้ดูนะ ใส่ว่าเนื้อ oil มันค่อนข้างบางเบาดีเลยอะค่ะ แล้วก็เนี่ยลูบเป็นน้ำนมได้ง่ายมากนะคะ การที่ลูบเป็นน้ำนมอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ละลายออกไปกับน้ำสะอาดได้เลย พอเราลูบเป็นน้ำนมแบบทั่วหน้าแล้วนะคะ ก็ทำการล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ หลังล้าง oil เรียบร้อยแล้วนะคะ จับผิวดูได้เลย ผิวจะแบบนุ่มๆขึ้น แล้วก็ oil ตัวนี้ไม่ได้ทิ้งความมันอะไรบนผิวเลยนะคะ รู้สึกแบบสะอาดสบายผิว แต่ว่าด้วยสไตล์คนไทยแบบเราเราก็ไม่ชินที่จะใช้ oil เดี่ยวๆ น้องไซก็จะแบบล้างโฟมตามอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความสบายใจและตามความเคยชินของเราค่ะ ล้างหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูผลลัพธ์กันนะคะ ผิวตอนนี้คือแบบ เกลี้ยงเกลามาก <laughs> ถึงมากที่สุด มาสคาร่ากันน้ำไม่เหลือแล้วนะจ๊ะ ในเรื่องของคุณสมบัติการทำความสะอาดก็ confirm ด้วยหน้าตัวเองนะคะ ว่าแบบเกลี้ยงจริงอะไรจริงนะคะ แล้วก็มันจะเหลือกลิ่นติดผิวแบบจางๆ ให้ความรู้สึกแบบเหลือกลิ่น citrus อ่อนๆอาจจะรู้สึก fresh นะคะ ใครชอบกลิ่นแนวธรรมชาติอยากให้ไปลองกลิ่นนี้กันดูนะคะ แล้วก็ลองสัมผัสหน้าค่ะ ผิวหลังล้าง oil เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแบบผิวนุ่มๆนิ่มๆ แต่ว่าสำหรับ oil ตัวนี้มันจะไม่ได้เหลือ feel แบบเป็นฟิล์มบางๆเคลือบผิวอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับคนผิวแห้งอย่างไซเนี่ยหลังล้างหน้าเสร็จไซก็แนะนำว่าควรจะรีบโบกสกินแคร์ตามทันทีนะคะ อย่าทิ้งไว้จนหน้าแห้ง สรุปนะคะสำหรับ Cleansing Oil SHU UEMURA สูตรใหม่ Anti Oxi Plus ถามว่าเหมาะกับผิวแบบใดบ้างบอกเลยว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวใช้ได้หมดเลยนะคะ ส่วนตัวสำหรับไซที่ผิวแห้งและใช้ oil เป็นประจำไซว่า oil ตัวเนี้ยเนื้อค่อนข้างบางเบามากคือมันนวดผิวได้ง่ายกลายเป็นน้ำนมง่ายและล้างน้ำออกได้ง่าย ให้ feel หลังล้างที่แบบสะอาดผิวจริงๆนะคะดังนั้นใครผิวมันผิวผสมไม่กล้าใช้ oil เนี่ยอยากให้ลองตัวนี้กันดูนะคะ มันให้ feel ที่แบบแตกต่างจริงๆอะแล้วก็ทำความสะอาดดีไหมก็พิสูจน์ด้วยหน้าตัวเองแล้วนะคะ เกลี้ยงเกลาขนาดนี้นะคะ กันน้ำกันน้ำเอาออกได้หมดเลย แต่ในเรื่องคุณสมบัติที่แบบไม่ทำให้กาวต่อขนตาถาวรหลุดอันนี้ตอบให้ไม่ได้เพราะว่าตัวเองไม่ได้ต่อขนตานะคะ ใครลองแล้วมาเล่าให้ฟังกันด้วย และอย่างที่ใจชอบมากก็คือกลิ่นกลิ่นดีมาก ให้ feel ที่แบบเหมือนการทำสปา แต่ถ้าใครกังวลว่าตัวเองจะแพ้กลิ่นไหมก็ทำการ test ก่อนได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ถ้าอยากจะไปลอง test เขามีแจกขนาดทดลองให้ test ด้วยนะคะ สามารถเข้าไปรับผลิตภัณฑ์ขนาดทดลองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชูเอมุระทีเอช ดอท คอม นะคะ แต่ว่ามันจะมีลิงก์สั้นๆ เดี๋ยวใส่แปะไว้ให้ในช่องคำอธิบายใต้คลิปข้างล่างเนาะ จะได้เข้าไปรับผลิตภัณฑ์กันได้นะคะ เข้าไปในเว็บไซต์นี้เขาจะมีให้เรานะคะ ไปลงทะเบียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรทั่วไปเลย แล้วก็ เลือกสูตร cleansing oil ที่ชอบที่อยากลองนะคะ สามารถเลือกสูตรได้เลย แล้วก็เลือกว่าเราจะไปรับที่สาขาไหนนะคะ แค่นี้เองก็จะได้รับผลิตภัณฑ์ขนาดทดลองไปเลยสองซองรวมแล้ว แปด มิลลิลิตร นะคะ สุดท้ายสำหรับราคาในสูตรของ Anti Oxi Plus อันนี้นะคะ เขาจะมี สอง ขนาดให้เลือกนะคะ ราคาจะต่างกันอยู่ ไซส์นี้ที่ใส่ใช้ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีไซส์เล็กนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เคาน์เตอร์ SHU UEMURA ทุกสาขานะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กัน แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย